เหตุผลที่ควรนอนตะแคงซ้าย เหตุผลที่คุณควรนอนตะแคงซ้าย เหตุผลที่คุณควรนอนตะแคงซ้าย ท่านอนสำคัญกับสุขภาพของคุณเช่นกัน โดยเฉพาะผลวิจัยเผยออกมาว่า การนอนตะแคงซ้าย นั้นดีกับร่างกายและทำให้หลับดีขึ้นด้วย แล้วทำไมต้องด้านซ้าย มันดีอะไร มันดีอย่างไรนะ ส่งผลดีกับระบบน้ำเหลือง ตามแผนยาอายุรเวทของอินเดีย เผยว่าการนอนตะแคงซ้ายนั้น จะช่วยให้น้ำเหลืองไหลผ่าน และกรองของเสีย ผ่านต่อมน้ำเหลืองได้ดียิ่งขึ้น ตามแรงโน้มถ่วง ถ้าหากนอนตะแคงขวาจะเป็นดังรูป คือระบบน้ำเหลืองจะไปทิศทางตรงกันข้าม และทำงานลำบากยิ่งขึ้น ระบบย่อยอาหารจะดีขึ้น การนอนตะแคงซ้ายจะช่วยให้ของเสียเคลื่อนที่ จากลำไส้เข้าสู่ลำไส้ใหญ่ เพื่อขับถ่ายในตอนเช้า ช่วยระบบขับถ่ายสะดวกขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นยังช่วยให้ท้องและตับอ่อน อยู่ในที่ที่ถูกต้อง จะช่วยพัฒนาเอนไซม์ในตับอ่อน และระบบย่อยอาหารดีขึ้น กระเพาะอาหารทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดีกับหัวใจของคุณ หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น คุณหมอแนะนำว่าผู้หญิงท้องนั้นควรนอนตะแคงซ้าย เพื่อจะรักษาระบบหมุนเวียนเลือด เพื่อส่งไปยังหัวใจ แต่ถึงแม้คุณจะไม่ได้ท้อง การนอนตะแคงซ้ายนั้นจะช่วยลดแรงดันให้ในหัวใจ โดยแรงโน้มถ่วงนี้ยังช่วยระบบน้ำไปยังต่อมน้ำเหลือง และการไหลเวียนเลือดจากหัวใจ เป็นท่าที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรนอน ช่วยลดอาการปวดหลังจากการตั้งครรภ์ ทำให้มดลูกไม่บีบตัวตับ และช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปสู่มดลูก ไต และทารกในครรภ์ ด้วยเหตุนี้นี่เอง ที่ทำไมคุณแม่ ต้องนอนตะแคงซ้าย บายบายกรดไหลย้อน จากผลการศึกษา The Journal of Clinical Gastroenterology พบว่าการนอนตะแคงซ้าย ช่วยลดกรดไหลย้อนได้ ก็เพราะท้องของเรานั้นอยู่ในบริเวณด้านซ้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากคุณมีอาการกรดไหลย้อน ลองแก้ปัญหาโดยการนอนตะแคงซ้ายดู รับรองจะช่วยคุณได้ ลดอาการปวดหลัง ใครที่มีอาการปวดหลังเป็นประจำ ลองเปลี่ยนมานอนตะแคงซ้ายกันดูค่ะ เพราะจะส่งผลดีกับกระดูกสันหลังของคุณ และรู้สึกสบายตัวเวลานอนอีกด้วย ช่วยอาการนอนไม่หลับได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ยังช่วยลดอาการอิจฉาริษยาได้ด้วย ซึ่งขณะที่การนอนตะแคงขวาจะทำให้อาการนี้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้คนท้องยังควรนอนตะแคงซ้ายเพื่อช่วยในการไหลเวียนโลหิต ให้ไปเลี้ยงลูกน้อยในท้องได้ดี จากตามสถิติแล้ว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันนั้น นอนตะแคง ซึ่งแต่ละคนล้วนรู้สึกสบายในท่วงท่านอนที่แตกต่างกันออกไป แต่อย่างไรก็ดี แพทย์ระบุว่าท่าที่ดีที่สุดในการนอนของคุณก็คือ ท่าที่ทำให้คุณนอนหลับสบายเป็นธรรมชาติ อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ